เมืองทองทีวีจะพาคุณผู้ชมมาที่สนาม เอส ซี จี Stadium นะครับ เพื่อมาชมบรรยากาศก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนัดที่ ห้า จะเริ่มต้นขึ้นเป็นการพบเจอกันระหว่าง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกับราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี นะครับ ทีมจักผู้ฆ่ายักษ์นะครับ ฟอร์มแรงเลยทีเดียวในช่วง สี่ เกมที่ผ่านมา ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี เนี่ยสามารถบุกไปเอาชนะทีมสุพรรณบุรี เอฟ ซี มาได้ หนึ่ง ประตูต่อสอง บุกไปเสมอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่ ไอโมบายสเตเดียม ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ บุกไปเสมอทีมชลบุรี เอฟ ซี ได้ สาม ประตูต่อสาม แล้วก็เกมล่าสุดเปิดบ้านเอาชนะทีม Air Force United ไปได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเองเกมนัดที่แล้วก็ทำผลงานได้ดีเช่นกันนะครับ บุกไปเอาชนะทีมสงขลายูไนเต็ดที่สนามติณสูลานนท์ได้ ศูนย์ ประตูต่อสี่ ก็เรียกว่าผลงานดีด้วยกันทั้งคู่ ฟุตบอลคู่นี้เตะกันกลางสัปดาห์ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับ ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาก็เป็นเวลาที่เหมาะสมนะครับ แฟนคลับหลายต่อหลายคนที่ติดภารกิจในเรื่องของหน้าที่การงาน พอเลิกจากงานแล้วก็น่าจะมีเวลาในการขับรถหรือเดินทางมาถึงสนาม เอส ซี จี Stadium นะครับ เนื่องจากว่าทีมในไทยลีกปีนี้มีถึง ยี่สิบ ทีมด้วยกัน โปรแกรมก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวครับ ก็เลยจะต้องมีเกมกลางสัปดาห์อย่างที่เห็น ผู้เล่นกิเลนผยองที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ก็เป็นวุฒิชัยทาทอง ชัยณรงค์ทาทอง และก็ไพโรจน์โสคำนะครับ คนที่น่าจะกลับมาได้เร็วที่สุดก็น่าจะเป็นเจ้าก๊อฟวุฒิชัยทาทอง น่าจะกลับมามีชื่อลงสนามได้ในเกมที่จะพบกับบางกอกกลาส เอฟ ซี ที่สนาม เอส ซี จี Stadium นี่แหละครับ ดาโนเซก้านะครับ มีชื่อร่วมกับทีมมาด้วยในเกมนี้หลังจากนัดที่แล้วโชว์ผลงานได้ดีพอสมควรครับ ในการไปเยือนสงขลายูไนเต็ด ดัสกรทองเหลาเกมนัดที่แล้วก็สามารถทำประตูแรกของฤดูกาลนี้ได้ด้วยเช่นกันนะครับ จากลูกโมงนี่ฮะเมืองทองทีวีก็จะพาคุณผู้ชมมาดูบรรยากาศของแฟนคลับของเราก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ เป็นภาพบรรยากาศในร้านขายของที่ระลึกนะฮะ ก็ยังคงขายดีกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับชุดแข่งขันใหม่ เป็นวันของครอบครัวจริงๆครับคุณผู้ชม หลายต่อหลายคนได้ใช้เวลาร่วมกันในการชมฟุตบอลนะฮะแล้วก็อย่างที่เคยบอกไปว่าจะมีเด็กๆเยาวชนเข้ามาในสนามแห่งนี้เพิ่มมากขึ้นด้วยเนี่ยก็ยังเป็นน้องๆเด็กๆกันอยู่เลยครับเนี่ย เป็นช่วงปิดเทอมด้วยแหละครับช่วงนี้ก็เลยทำให้มีน้องๆนักเรียนหลายต่อหลายคนสามารถว่างเว้นมาชมเกมที่ เอส ซี จี Stadium ได้ครับ และแฟนคลับราชบุรีเองก็สามารถเดินไปมาบริเวณสนาม เอส ซี จี Stadium ได้อย่างปลอดภัยนะครับเพราะว่าถือว่าเป็นทีมพี่ทีมน้องกันนะฮะ แฟนคลับชาวต่างชาตินะครับก็เพิ่มมากขึ้นในฤดูกาลนี้สำหรับสโมสรกิเลนผยองเนื่องจากว่ามีนักเตะหลายต่อหลายคนที่พวกเขารู้จักกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเจโบทรอยมาริโอยูรอฟสกี้นี่คุณแม่ของพี่ตองกวินนะครับโปรโมทแมกกาซีนประจำเกมซึ่งหน้าปกเป็น พี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นั่นเองนะครับ ก็แมกกาซีนของสโมสรกิเลนผยองของเราไม่ว่าจะเป็นรายสัปดาห์หรือรายเดือนเนี่ยน่าสนใจมากเลยละครับเนื้อหาข้างในค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ให้ความรู้เหมาะกับการเก็บสะสมมากๆครับ พอใกล้เวลาการแข่งขันแฟนคลับก็เริ่มทยอยกันเข้าสู่สเตเดียมหนาตาเพิ่มมากขึ้นครับ ทางสโมสรเองก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักของเราด้วยนะครับถึงแม้ว่าจะเตะกันกลางสัปดาห์แต่พวกคุณก็ยังเดินทางมา support สโมสร เรียกว่า วันทำงานก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับใครหลายๆคนเลยละครับน่าชื่นใจจริงๆ เนี่ยแฟนคลับชาวต่างชาติเพิ่มมากขึ้นจริงๆครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ เราเข้าสู่ภายในสนาม เอส ซี จี Stadium กันนะครับมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของขุนพล เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับ ผู้รักษาประตูเป็นพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับสองเซนเตอร์คิมดองจินทศพลลาเทศแบ็กซ้ายสุริยาสิงห์มุ้ยแบ็กขวาสราวุธมาสุข มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับ เอริกพาตารูมาริโอยูรอฟสกี้และดัสกรทองเหลาเป็นกัปตันทีมตัวรุกทางฝั่งขวาซ้ายสลับกันเป็นมิลานบูบาโรกับกสิเดชเวชยาวงศ์ กองหน้าเป็นเจ้ามุ้ยธีรศิลป์แดงดา กิเลนผยองเล่นในบ้านมาในชุดเก่งแต่ว่าเป็นราชบุรีนะครับได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนมาในชุดทีมเยือนเสื้อน้ำเงินครับ ธีรศิลป์แดงดาตัดบอลได้ทำชิ่งกับมาริโอยูรอฟสกี้มาริโอแตะบอลยาวไปนิดหนึ่งครับเข้ามืออุกฤษ สราวุธโยนเข้ามาให้มิรานบูบาโลพลิกตัวแล้วแตะโยกหลบไปมุมแคบๆครับโอ้โห อุกิจวงมีมายังออกมาตัดบอลได้ดีครับ เอริกพาทาลู ไหลให้กาซิเดตกาซิเดตรอเพื่อนเติมครับเปิดมาทางฝั่งซ้ายอ้าวทะลักมาถึงมิลานบูบาโรไม่มีโอกาสได้ยิงครับจะไหลให้กับธีรศิลป์ก็ยังติดราชบุรีครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากมาริโอยูรอฟสกี้แม่แต่มีเสียงนกหวีดดังไปก่อนน่าจะเป็นจังหวะฟาวล์ครับ ราชบุรีได้สวนบ้าง ลูกโมงของรัตนะ ได้ทักทายน่ากลัวเลยทีเดียวเอริกพัทลูครับพยายามจะส่องไกลยิงฉลับแผงหลังราชบุรีออกหลังไป ก็เป็นเกมพยองครับมีโอกาสทำเกมรุกได้มากกว่าอยู่แล้วโอ้โห แม่จังหวะนี้ประหยัดบุญญาไปหนีบธีรศิลป์แดงดาครับเป็นจังหวะฟาวล์แล้วก็เจ้าตัวได้รับใบเหลืองไปลูกตั้งเตะของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดโอ้โหคิมดองจินได้โหม่งเต็มๆแล้วนะครับจากลูกเปิดของดัสกรทองเหลาแต่ว่านี่ฮะอุกิจวันนี้มาเหนียวครับซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากลูกโหม่งเช่นกันทศพลลาเทศโอ้โหโหม่งเสาแรกครับน่าจะใส่สกอร์มากๆแต่ว่าอุกิจก็ยังปัดออกหลังไปได้ครับ นานๆครับราชบุรีจะสวนสักครั้งหนึ่งรัตนเพชรอาภรณ์ครับยิงมาให้กวินปัดเอาไว้ได้ ดัสกรทองเหลาแทงทะลุช่องได้สวยครับโอ้โหก็ยังเป็นอุกฤษอีกครั้งหนึ่งครับ ที่ ตัดสินใจออกมาตัดบอลก่อนที่จะถึงเท้าธีรศิลป์แดงดาลูกเตะมุมของ เอส ซี จี เมืองทองครับดัสกรโยนไปเสาสองแล้วทศพลถึงคิมดองจินและซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากมาริโอยูรอฟสกี้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโอ้โห ประสานงานกันหลายช่วงต่อครับกว่าจะได้ประตูขึ้นนำทีมราชบุรีครับนี่ฮะมาดูภาพช้าครับลูกเตะมุมของดัสกรทองเหลาเปิดไปเสาสองครับแล้วตรงนั้นมีทศพลลาเทศโคเข้ากลางมาแล้วถึงคิมดองจินฮะไหลง่ายๆและทิ้งตัวหลบให้กับมาริโอยูรอฟสกี้ยิงด้วยซ้ายผ่านแผงหลังของราชบุรีเข้าไป โอ้โหบุกอยู่ตั้งนานนะครับกว่าจะได้ประตูขึ้นนำ แล้วมาริโอเนี่ยยิงได้ต่อเนื่องมาหลายต่อหลายเกมแล้วด้วยนะครับ จบครึ่งแรกนะครับเป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนำราชบุรีอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับมาลุ้นกันต่อในช่วงครึ่งเวลาหลังครับ เริ่มครึ่งหลังขึ้นมาเป็นราชบุรีครับได้ทักทายก่อนนะฮะ ลูกยิงไกลครับของภูวดลแต่ว่ากวินยังคงปัดออกหลังไปได้ราชบุรีทำเกมทำชิ่งขึ้นมาเนี่ยมีน้อยนะฮะส่วนใหญ่อาศัยลูกยิงไกลอ้าวถึงธีรศิลป์แตะมาได้อุ้ยแล้วยังไงครับ ผู้ตัดสินไม่เป่าให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษครับมาดูภาพช้าครับธีรศิลป์แตะไปแล้วนะครับโอ้โหถูกแย่เต็มๆครับ แม่ ลูกนี้ไม่ได้ลูกโทษที่จุดโทษนะครับ ก็ต้องพยายามบุกกันต่อครับอ้าวแล้วมาริโอยูรอฟสกี้ถูกเตะจากทางด้านหลังนะครับ ชุติพลทองแท้ครับ แม่ได้รับใบแดงไปเลยครับเล่นนอกเกมกับมาริโอยูรอฟสกี้มิลานบูบาโลบุกขึ้นมาจะจ่ายเข้ากลางให้กับมาริโอครับแต่ว่า บอลมันไม่เป็นใจซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากดัสกรทองเหลาโอ้โหกดไม่ลง ยิงออกไปไกลเลยละครับดัสกรทองเหลา มิลานบูบาโลทางฝั่งซ้ายโยกมาแล้วติดครับแล้วซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากสุริยาสิงห์มุ้ยมาต้องลองยิงไกลดูครับราชบุรีเนี่ยกองหลังเขารับแน่น มิลานบูบาโลมาใหม่ทางฝั่งซ้ายครับมองเพื่อน ไหลง่ายๆให้กับดัสกรจับหนึ่งจังหวะยิงด้วยซ้ายโอ้โหอุกฤษยังปิดมุมได้ดีครับ ลูกฟรีคิกของดัสกรทองเหลาปั่นด้วยขวาแล้วชนคานเต็มๆแม่ลูกที่สองยังไม่มาครับ สุริยาสิงห์มุ้ย ไหลถึงทิติพันธ์พ่วงจันทร์แตะออกทางฝั่งขวาและยิงด้วยขวาครับเล็งเสาแรกแต่อุกฤษวันนี้โชว์ฟอร์มดีทีเดียว ช่วงท้ายเกมนะครับลูกฟรีคิกของราชบุรีครับมาแล้วจังหวะเป็นใจนะฮะสราวุธมาสุขกับสุริยาสิงห์มุ้ยไม่เข้าใจกันนะครับสกัดพลาด ลูกเข้าประตูตัวเองครับในช่วงท้ายเกมแล้วล่ะครับนี่ฮะมาดูภาพช้าครับ ลูกปั่นของเฮอร์เบอร์ตี้ครับไปชนเสาแรกครับแล้วเด้งออกมาสราวุธพยายามจะเคลียร์ออกหลังครับแต่ว่าตรงนั้นมีสุริยาสิงห์มุ้ย วิ่งมาพยายามจะช่วยกันสกัดครับบอลมันผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองไปแล้วหลังจากนั้นอีกเพียงแค่นาทีสองนาทีอ้าวลูกนี้ภูวดลไม่ฟาวครับชนสราวุธมาสุขแล้วยังไงฮะมีหน้าที่ปั่นด้วยขวาโอ้โหแล้วปั่นขนาดนี้ครับ ปั่นดีมากๆครับ แหม มาดูภาพช้าครับช่วงท้ายเกมนะฮะราชบุรีพลิกขึ้นนำ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับ โอ้โหจังหวะนี้ไม่ฟาวนะครับผู้ตัดสินไม่เป่าฟาวแล้วภูวดลเองก็ ใช้โอกาสไม่เปลืองครับเนี่ยฮะแตะมาเข้าขวาตัวเองแล้วปั่น ไซโป้งด้วยขวามันเช็ดคานเข้าไปครับกวินก็ เซฟไม่ได้ครับจังหวะนี้ยิงดีจริงๆนะฮะน่าจะเป็นลูกยิงสุดสวยประจำปีของไทยพรีเมียร์ลีกได้เลยนะครับ ช่วงท้ายเกมนะฮะโอ้โหทศพลลาเทศเกือบจะทวงประตูตีเสมอได้ลูกฟรีคิกของดัสกรทองเหลาปั่นข้ามคานไปนิดเดียวจบเกมการแข่งขันนะครับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดก็เปิดสนาม เอส ซี จี Stadium แพ้ให้กับทีมฟอร์มแรงอย่างราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ไปหนึ่งประตูต่อสองครับไม่เป็นไรนะครับวันนี้เป็นวันที่เราโชคไม่ดีและที่สำคัญราชบุรีเองก็เล่นดีด้วยนะฮะตรงจุดนี้เราก็ต้องให้เครดิตทีมเยือนต้องไปมองในเกมหน้านะครับถ้าเกิดเราบุกไปชนะทีม บี ซี เทโรได้โอกาสในการลุ้นแชมป์ของเราก็ยังจะมีอยู่นะฮะเพราะนี่ผ่านมาเพียงแค่ห้าเกมเท่านั้นยังไงคุณพลกิเลนพยองของเราก็ต้องสู้ๆอย่าท้อนะครับ <laughs>